ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านไหนที่ต้องการ เครื่องยนต์เล็กๆนะครับ ตัวนี้มินินะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียงนะครับ power amp ที่ผมตัวมาใหม่ๆนะครับ มา เข้ามาภายในร้านใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp รุ่นอื่นนะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vortex นะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้มีอยู่ สาม แท่นนะครับ แท่นล่างจะเป็นหน้า Bosstec นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ฟิลนะครับ ราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ต่อตัว สอง ตัวบนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี อี นะครับ รุ่น E นะครับ อี สองพัน อี ห้าพัน นะครับ ก็ยังพอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาดานะครับ รุ่น Pro เอส สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ ถัดลงมานะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็น Modify เอ็ม ซี ห้าพัน วี แซด นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับ สาย Modify นะครับ ตัวนี้ สิบแปด ข้างละ สาม สบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audio Center นะครับ ตัวนี้รุ่น หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านไหนที่ขับเสียงเบสนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ขับเสียงเบส สิบแปด ข้างละ สองถึงสาม นะครับ สบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Royal นะครับ Royal เอส เจ็ดร้อย นะครับ ครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็น power amp ขับเสียงกลางนะครับ ขับมอนิเตอร์นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp switching นะครับ ดี เทค แปดพัน ไอ นะครับ ของค่ายทับนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพัน ไอ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ ไอ ห้าพัน สอง แท่นด้านล่างนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ว่าจะเป็น A-Lab นะครับ A-Lab รุ่น สี่จุดสอง นะครับ รุ่น สองหกศูนย์ นะครับ ก็ยังพอมีให้พี่ๆเลือกชมอยู่นะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Make Digital นะครับ ตัวนี้ เป็น Soundcraft ยู ไอ สิบหก นะครับ ตัวนี้พร้อมกล่องสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Mix Soundcraft นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ Soundcraft นะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับ Soundcraft ยู ไอ สิบหก นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับ ข้าวแท้นะครับ ตัวนี้ สามบน สามแท่นด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวแท้นะครับ สาย ชื่นชอบน้ำเสียงของคาวนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับชอบตัวไหนนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อ ท่านที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้กีตาร์นะครับมีอยู่สองรุ่นนะครับตู้กีตาร์ มีอยู่สองตัวนะครับของเบนเน็ตหนึ่งหนึ่งสองนะครับของค่าย พี วี นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ พี วี นะครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในโซนของดอกลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น rack นะครับ rack สามฝานะครับตัวนี้ติดล้อนะครับ ตัวนี้น่าจะ สิบสอง ยู นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ step down นะครับตัวนี้หม้อเพิ่มไฟนะครับสามสิบแอมป์ นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหกสิบแอมป์นะครับมีอยู่สองตัวนะครับสำหรับหกสิบแอมป์นะครับ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ สอบถามพี่ มาได้นะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสิบแปดนิ้วนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสิบแปดนิ้วอีกโซนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเนะนะครับตัวนี้ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับคาเนะนะครับ อินทนนท์นะครับตัวนี้มีอยู่สี่ดอกนะครับเดิมๆนะครับสำหรับคาเนะนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของอบอ้อมนะครับตัวนี้อบอ้อม สิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับตัวนี้ สิบแปดนิ้วโครงปั๊มมีอยู่ ประมาณสี่ดอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเสียงเบาๆนะครับครับไม่ต้องเบสไม่ต้องแรงนักนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาบ้านๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเน็กซอนนะครับตัวนี้ดอกละ สามพัน บาทนะครับสำหรับเน็กซอนนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ เอ็น พี อี นะครับแล้วก็เป็นกิฟนะครับกิฟรุ่นนี้หนึ่งแปดเก้าเก้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับดอกละสาม สองพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับดอกกิฟนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นปากนะครับตัวนี้ ปากใส่ unit นะครับปากใส่ในส่วนของ เสียงแหลมนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สนใจตัวไหนนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอก แปดนิ้วนะครับตัวนี้ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับมีอยู่แปดดอกนะครับ ดอกแปดนิ้วนะครับดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็จะเป็นดอก ตัวนี้น่าจะเป็นสิบ สิบนิ้วนะครับตัวนี้ ดอกสิบนิ้วนะครับพร้อมแหลมนะครับตัวนี้ นี่ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมแหลมนะครับ ในตัวเดียวเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ